โอเคครับผมนะครับกับความแม่นยำได้เห็นผ่านพ้นไปนะครับในการปาลูกโป่งภาพ ต่อไปก็สื่อถึงงานด้านศิลปะให้กับท่านผู้เกียรติทุกท่านได้รับชมกันกับความสามารถในการใช้งวงวาดรูปนะครับจากปากกาแต้มสีลงบนกระดาษ สื่องานด้านศิลปะให้กับคุณผู้ชมได้เห็นกันครับผมกับโชว์นี้นะครับวาดรูปวาดภาพครับท่านผมขอเสียงปรบมือและเป็นกำลังใจกับสองเชฟด้วยครับ โชว์นี้ครับผมน้องแสงดาวน้องสายฟ้าสายฟ้านี่ตั้งธงได้21